สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 14 กรกฎาคม 2564 นะครับ มาอัปเดตข่าวของดีแคนไรซ์กันหน่อยดีกว่า มีรายงานจากสื่อเจ้าหนึ่งที่บอกว่าเชลซีเตรียมยื่นก้อนแรกแบบใช้กลยุทธ์เพื่อเล่นเชิงจิตวิทยากับทางเวสต์แฮมนะครับ เดี๋ยวมารอฟังรายละเอียดกันได้ แล้วก็เรื่องของเวสต์แฮมยังมีข่าวที่ว่าแทมมี่เอบราแฮมก็สนใจย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ นั่นก็คือ Loftysoft นะครับนี่ครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาชุดเครื่องนอนคุณภาพ แนะนำนะครับมีทั้งชุดผ้าปูที่นอน cotton silk หมอนขนห่านเทียม topper แล้วก็ไส้ผ้านวม สินค้าทุกชนิดนะฮะป้องกันไรฝุ่น เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับสายสุขภาพมากๆ ใครอยากสุขภาพดีไปสั่งซื้อกันได้ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับแฟนเชลซีนะครับใส่โค้ดส่วนลดนี้นะครับ LOFT7CFC ใน Shopee Line Facebook ลดไปเลย 10% พิเศษสำหรับแฟนเชลซีเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เช้าๆแบบนี้ครับ ถ้าเกิดใครกำลังหาอะไรกินอยู่แนะนำนี่เลยครับ ครีมแซนด์วิชไส้แตก อร่อยเกินคาดกิน 10 ชาติก็ไม่เบื่อมี 2 รสนะครับ สูตรโบราณจะรสหวานหน่อยนะครับทำกับพวกโบโลน่าหมูหยอง แล้วก็สูตรต้นตำรับเนี่ยขายดีมากทำได้กับทุกๆไส้นะครับ ทักไปสั่งซื้อตามช่องทางโซเชียลนี้เลยครับบอกมาจากช่อง Petr Boat ส่งฟรีทั่วประเทศ รับประกันความอร่อยแน่นอนผมลองทานแล้วนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งสปอนเซอร์ของผมครับนี่ครับยาถ่าย 123 ครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออก สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับแล้วก็มีนี่เลยครับสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีกระชายขาวมีถั่งเช่านะครับเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร 100% ทักไปสั่งซื้อกันได้เลยนะฮะ โอเคมาดูข่าวสารกันดีกว่านะครับเริ่มจากเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ Official Chelsea เปิดเผยภาพการกลับมาฝึกซ้อมเป็นกลุ่มใหญ่วันที่2นะครับโดยหนนี้ที่น่าสนใจคือเราได้เห็นรอสบาร์คลีย์ครับ รอสบาร์คลีย์เนี่ยกลับมาจากการยืมตัวนะครับหลังจากที่ไปยืมตัวไม่ค่อยปังเท่าไหร่มีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยแต่ว่ากลับมาซ้อมปรีซีซั่นกับเชลซีเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะครับว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไงนะครับมาดูภาพกันดีกว่านี่ครับเอดูอาร์เมนดี้นะ มาโกสอลอนโซนี่ครับ ตรงสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อนี่เป็นสปอนเซอร์ใหม่นะครับก็จะมาเป็นสปอนเซอร์ในชุดซ้อมของเรานะครับส่วนชุดแข่งเนี่ยยังเป็นทรีเหมือนเดิมนะครับนี่แทมมี่เอบราแฮมคริสเตียนพูลิซิตครับ นี่ครับทิโนอันโจรินดาวรุ่งของเราข้างหลังนี่ก็อยู่กับโทมัสทูเคิลที่แบบกำลังจับตามองดูอยู่นะครับฮาคิมซีเยกเอยนี่ครับรอสบาร์คลีย์ นะเกปาอาริซาบาลาการูเบนลอฟตัชชีกนะครับกับพวกดาวรุ่งคนอื่นๆนะฮะคาลัมฮัสซันโอดอยดาวิเดซัปปาคอสตาแดนนี่ดริงวอเตอร์นี่ครับเจ้าหนูคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับนี่ครับคือภาพการฝึกซ้อมของเราเดี๋ยวสโมสรก็คงเอามา ลงให้ดูกันทุกๆวันนะครับอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการ pre-season นะครับมีรายงานมาจากทางไซมอนจอห์นสันนะครับไซมอนจอห์นสันของ The Athletic UK บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เชลซีจะมีแข่งเกมกระชับมิตรนะครับเจอกับทางปีเตอร์โบโรนะครับซึ่งจะแข่งแบบปิดนะไม่มีคนชมแข่งที่สนามซ้อมคอปแฮมนะครับแล้วก็ยังไม่มีการประกาศนะครับว่าจะถ่ายทอดสดให้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีส่วนเรื่องวันแข่งเนี่ยทางตรีบูน่าเขาบอกว่าเป็นวันเสาร์นะครับเดี๋ยวรอ confirm อีกทีนะรอสโมสรประกาศอีกทีว่าจะ 100% ว่าเป็นวันเสาร์ชัวร์หรือเปล่าแต่สัปดาห์นี้เดี๋ยวแข่งแน่นอนครับเจอกับปีเตอร์โบโรทางเว็บไซต์ตรีบูน่าเขาวิเคราะห์นะครับว่าแก๊งยูโรกับแก๊งโคปาอเมริกาจะไม่ได้เล่นแน่นอนครับเพราะว่าต้องไปพักร้อนกันก่อนยังไม่ได้กลับมารวมทีมกันส่วนชุดใหญ่คนอื่นๆอย่างซีเยกพูลิซิชอลอนโซแทมมี่โอดอยก็อาจจะได้อยู่ในทีมด้วยแต่พวกดาวรุ่งอย่างมาร์คกูเอฮีคอนเนอร์กาลาเกอร์ดูยอนสเตอร์ลิงอาร์มันโดโบรจาแล้วก็ชาลีมูซอนดาพวกนี้อาจจะได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับก็เตะกันที่คอปแฮมนะครับไม่รู้จะมีถ่ายทอดสดหรือเปล่า ที่นี่ครับจากเรื่องของการฝึกซ้อมผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นรายงานมาจาก CFC News Page นะครับซึ่งเป็น Account IG ข่าวเชลซีที่กำลังมาแรงนะครับซึ่งทางไซมอนฟิลิปเนี่ยไซมอนฟิลิปก็เป็นบล็อกเกอร์นะครับที่มีการพูดคุยกับนักข่าวสอบถามข่าวสารอื่นๆแล้วก็เอามาสรุปให้ดูเป็นประจำคนนี้เป็นบล็อกเกอร์ดังนะครับแล้วทางไซมอนฟิลิปเขาก็มีการติดต่อกับทาง CFC News Page เอาข่าวมาสรุปให้ฟังกันแล้วเขาก็บอกว่า CFC News Page เนี่ยเป็นวงในเลยนะอันนี้คือไซมอนฟิลิปบอกไซมอนฟิลิปไม่ใช่ไซมอนจอห์นสันนะครับไซมอนจอห์นสันคือนักข่าวของ The Athletic ส่วนไซมอนฟิลิปคือเป็นบล็อกเกอร์สายเชลซีเขาบอกว่า CFC News Page เป็นวงในซึ่ง โดยส่วนตัว Petr Boat ยังไม่อยาก ลงความเห็นว่าเป็น tier หนึ่งได้หรือเปล่าเพราะอะไรเพราะผมอยากรอดูฟอร์มก่อนครับว่าฟอร์มดีไหมสำหรับ Account CFC News Page ผมขอรอดูฟอร์มสัก ตลาดหนึ่ง2ตลาด3ตลาดคือผมต้องดูเรื่อยๆจริงๆครับกว่าผมจะลงน้ำหนักให้ว่าอันไหนมันมีความน่าเชื่อถือเยอะแต่ณเบื้องต้นเนี่ยกระแสสื่อต่างประเทศบล็อกเกอร์ดังอย่างไซมอนฟิลิปเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับ CFC News Page เพราะฉะนั้นเรามาฟังกันไปก่อนถ้าในอนาคตเขารายงานอะไรแล้วมันแม่นจริงอ่ะเราอาจจะมองว่าเป็นอีก Account วงใน เหมือนกับ Care Free Youth ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะเน้นไปที่ข่าวซื้อขายเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูก่อนอาจจะแม่นจริงๆก็ได้หรืออาจจะต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์ในการพิสูจน์ก็ได้นะครับซึ่งเขาอัปเดตให้ฟังหลายดีลครับสำหรับ CFC New Page ซึ่งไซมอนฟิลิปรวมมาฝากนะครับเอาเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ก่อนครับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์อันนี้ทางไซมอนเขาบอกกันนะครับว่าแฟนเชลซีอย่าหัวร้อนนะครับถ้ามันแบบว่าอัปเดตวันละนิดอัปเดตวันละหน่อยไม่ต้องเป็นซีเรียสครับนะเขาบอกว่าให้ติดตามกันต่อไปก่อนแล้วกันคือเกี่ยวกับดีลนี้ทาง News Page เขาบอกว่าเชลซียังคงผลักดันดีลฮาแลนด์อยู่นอกจากจะต้องจ่าย175ล้านยูโรเพื่อให้ดอร์ทมุนด์ยอมขายแล้วเนี่ยเชลซียังต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นก้อนโตให้กับมิโนไรโอล่าเอเย่นของฮาแลนด์ด้วยทำให้เรื่องนี้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นครับแม้เชลซีจะมีความสัมพันธ์กับไรโอล่าดีขึ้นแล้วก็ตามแต่พอโอ้โหค่าเอเย่นมันแพงเนี่ยมันเลยซับซ้อนหน่อย ซึ่ง Account News Page เขาบอกว่าดีลเนี้ยยังไงก็ยืดเยื้อครับเราทราบดีว่ามารีนากรานอฟสกายาต้องการทำงานหนักเพื่อเจรจาต่อรองค่าตัวแล้วก็อาจจะเป็นการเพิ่ม add-on ให้พิจารณาแทนคงไม่ได้แบบว่ายื่นตุ้มก้อนเดียวให้ขายเลยต้องมี add-on ต้องมีการเจรจาต่อรองเข้ามาเกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วย ซึ่งเกี่ยวกับฮาแลนด์เนี่ยไม่ได้มีมาฝากแค่ของ CFC News Page นะฮะมีบทสัมภาษณ์ของเซบาสเตียนเคลนะครับผู้บริหารของดอร์ทมุนด์เขาให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแปลกใหม่ ฮาแลนด์ยังอยู่ในแผนของเราแล้วก็จะกลับมาซ้อมในสัปดาห์นี้เขากระหายมากๆเพราะว่าอยากเล่นฟุตบอลสุดๆเขารู้สึกสบายใจที่จะได้อยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะยิงประตูมากมายเมื่อวานมีภาพจากวงในของดอร์ทมุนด์ออกมาด้วยนะครับว่าฮาแลนด์กลับมาซ้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นของฮาแลนด์ก็ตามนี้ครับเบื้องต้นคือเขาก็ไม่ได้อยากขายแต่ถ้าเกิดรายงานจากฝั่งของสื่อเยอรมันที่ผมเอาลงไปเมื่อวันก่อนเป็นเรื่องจริงเนี่ยถ้าเราเตรียมจะยื่นจริงๆเดี๋ยวคงจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับก็ไม่ต้องไปหัวร้อนไม่ต้องเซ็งครับบางทีตามข่าวทุกวันอาจจะวืดก็ได้อาจจะไม่ได้ก็ได้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของการตามข่าวแล้วก็ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมก็พูดมาเสมอนะครับว่าโอกาสได้มีแต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ 35% สำหรับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะฮะแต่ที่น่าสนใจก็คือพวกนี้ครับลูกากูดิเคนไรซ์ที่มีมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเอาลูกากูก่อนแล้วกันนะครับ ลูกากูเนี่ยทาง News Page เขาบอกแบบนี้ครับ CFC News Page บอกว่าจนถึงตอนนี้ลูกากูก็ยังเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เชลซีสนใจนะคือเชลซียังไม่ได้ล้มแผนที่จะคว้าลูกากูนะครับแล้วเขาก็บอกว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดคุยกันเชิงบวกด้วยระหว่างทูเคิลแล้วก็ลูกากูซึ่งตัวนักเตะอาจจะถูกโน้มน้าวให้ย้ายกลับมาเล่นที่เชลซีอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เกี่ยวกับลูกากูผมว่านักข่าวดังๆหลายคนก็บอกนะครับว่าเชลซียังไม่ได้ล้มแผนแมตต์ลอก็เคยบอก ไซมอนจอห์นสันก็เคยบอกครับว่าแม้นักเตะจะมีความสุขกับการอยู่อินเตอร์อยู่แม้นักเตะจะเคยบอกว่าไม่ได้อยากย้ายแต่ทุกอย่างยังไม่แน่นอนครับสำหรับโรเมลูลูกากู แล้วก็เรื่องของดีแคนไรซ์ครับเป็นเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจสุดที่เขาเอามาอัปเดตให้ฟังกันเพราะว่า อย่างของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์กับของลูกากูเนี่ยผมว่ามันก็เป็นบางประเด็นที่เราพอจะทราบอยู่แล้วแต่ของดีแคนไรซ์ผมว่าอันนี้เป็นอัปเดตใหม่จริงๆที่อยากให้แฟนเชลซีได้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า CFC News Page เขาจะแม่นหรือเปล่าแต่ในรายงานตัวนี้ CFC News Page เขาบอกว่า แหล่งข่าวของเขาแจ้งกับเขาบอกว่าเชลซีกำลังวางแผนนะครับแบบจริงจังนะครับคือพอจบยูโรแล้วเชลซีจะจริงจังกับดีแคนไรซ์มากๆเพราะว่านักเตะสามารถโฟกัสสมาธิไปที่สโมสรได้อย่างเต็มตัวแล้วเขาได้รับการแจ้งมาว่าเชลซีกำลังจะยื่นข้อเสนอครับประมาณ 50-55 ล้านปอนด์ให้เวสต์แฮมพิจารณา ซึ่งข้อเสนอเนี้ย 50-55 ล้านปอนด์น่าจะโดนปฏิเสธแน่นอนครับเพราะว่าเวสต์แฮมอยากได้แพงกว่านั้นเยอะแต่สาเหตุคือทำไมเชลซีถึงยื่นก่อนแค่นี้นะครับ News Page เขาบอกว่ามันเป็นแค่การยื่นลองเชิงก้อนแรกเท่านั้นครับลองเชิงเพื่ออะไรเพื่อสร้างแรงกดดันให้กับเวสต์แฮมให้เวสต์แฮมทราบว่าเชลซีจะเอานะเชลซีอยากจะได้ดีแคนไรซ์นะจะเริ่มเจรจานะก้อนแรกคุณเอาไปเท่านี้ก่อนถ้าคุณปฏิเสธเดี๋ยวเรายื่นก้อนใหม่ให้เท่านั้นยังไม่พอครับกลยุทธ์ของเชลซีอ่ะไม่ได้แค่ต้องการสร้างความกดดันให้กับเวสต์แฮมเพียงอย่างเดียวแต่เชลซีถ้าเกิดมีการยื่นเข้าไปเนี่ยตัวนักเตะอย่างดีแคนไรซ์มีสิทธิ์ที่จะได้สอบถามทางเวสต์แฮมต้นสังกัดของเขาว่าเฮ้ยมีโอกาสไหมที่สโมสรจะปล่อยตัวผมออกไปลักษณะแบบนี้ครับคือเป็นใช้กลยุทธ์ใช้ไม้เด็ดยื่นแบบแยบแยบก้อนแรกไปก่อนให้เวสต์แฮมรู้ให้นักเตะทราบถ้านักเตะมีการคุยกับสโมสรมันจะมีการเจรจาเกิดขึ้นแล้วถ้าเขาปัดก้อนนี้ซึ่งปัดอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเราค่อยยื่นก้อนใหม่เข้าไปอีกทบหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นคือเวสต์แฮมก็ไม่ได้อยากเสียดีแคนไรซ์ออกไปนะครับติดตามกันต่อเกี่ยวกับดีลนี้ซึ่งถามว่าผมอยากได้ไหมผมอยากได้จริงๆผมอยากได้ทั้งดีแคนไรซ์อยากได้ทั้งฮาแลนด์นั่นแหละแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูงบประมาณของเชลซีนะครับว่า ซัมเมอร์นี้จะเป็นยังไง ในรายของฮาแลนด์น่ะที่เราอยากได้ก็คือเอามาตอบโจทย์กองหน้านะครับส่วนดีแคนไรซ์ที่เราอยากได้เพราะว่ากองกลางของเราปล่อยยืมตัวบิลลี่กิลมอร์ไปแล้วแล้วกองกลางสไตล์ตัดเกมเรามีเอ็นโกโลกองเต้เพียงคนเดียวถ้ากองเต้เจ็บขึ้นมาสวยนะครับเพราะจอร์จินโญ่กับโควาซิชไม่ใช่คนที่เล่นเกมรับได้ดีขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าเชลซีมีแผนสำรองไหมถ้าคุยกับไรซ์ไม่ลงตัวหลักๆตอนนี้ก็มีชื่ออยู่2คนก็คือชูเอมานี่ของโมนาโกกับเอดูอาโดกามาแวนกาสนะครับของแรนส์ที่จะต้องแย่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ ผมอยากได้นะดีแคนไรซ์ครับแล้วก็ยื่นลองเชิงแบบนี้ไปก่อนผมว่าก็ถูกต้องแล้วเพราะที่ผ่านมาเคยมีข่าวจาก The Athletic บอกว่า นักเตะมีสิทธิ์ที่จะทราบนะครับถ้ามีข้อเสนอยื่นเข้ามา Athletic เคยบอกว่านักเตะมีสิทธิ์ที่จะทราบนะว่ามีทีมยื่นเข้ามาดังนั้นเดี๋ยวจะมีการคุยไม่รู้จะขอขึ้นบัญชีย้ายทีมหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นคือข่าวบอกว่า Declan Rice จะไม่งอแงนะแต่จะถามสโมสรเรื่องโอกาสนี้นะครับขอให้ดีลนี้ปิดได้เถอะนะครับสำหรับ Declan Rice นะ จากเรื่องของ Declan Rice นะครับไปดูกันที่แทมมี่ เอบราแฮมครับอันนี้ก็เชื่อมโยงกับ West Ham United เช่นกันผมว่าจริงๆหลายคนน่าจะอยากเห็นแบบโอ้โห ก็เป็นยื่นแทมมี่บวกเงินไหมล่ะนะครับเงินไม่ต้องแพงมากบวกแทมมี่ขอซื้อดีแคนไรซ์แต่ว่าที่ผ่านมากระแสข่าวมันไม่ค่อยเป็นการยื่นเงินบวกนักเตะครับมันออกแนวแบบเชลซีก็อยากซื้อไรซ์มาเลยส่วนทางเวสต์แฮมก็อยากได้แทมมี่ไปเลยแต่ว่าไม่ได้พร้อมจ่ายแพงระดับ40ล้านปอนด์ตามที่เชลซีเคยตั้งเอาไว้ แล้วก็ล่าสุดครับอันนี้เป็น Account วงในของเวสต์แฮมนะครับก็คือ ex West Ham United Employee อันนี้ confirm แล้วนะครับว่าแม่นจริงถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับเวสต์แฮม confirm แล้วส่วน CFC New Page ผมให้ดูไปก่อนแต่อันเนี้ย EX West Ham United Employee อันนี้ confirm นะครับว่าแม่นจริงเพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมาเป็นปีแล้วนะครับเขาบอกว่าให้จับตาสถานการณ์ของแทมมี่เอบราแฮมครับเพราะเจ้าตัวสนใจมากๆที่จะย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมในซัมเมอร์นี้ สาเหตุที่อยากไปเวสต์แฮมเพราะว่านักเตะอยากจะอยู่ในกรุงลอนดอนต่อไปครับไม่ต้องการย้ายเมืองแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกับดีแคนไรซ์เหมือนกันนะครับก็เป็นอังกฤษเหมือนกันนะครับเป็นเด็กปั้นเชลซีมาก่อนเหมือนกันรวมไปถึงเดวิดมอยส์กุนซือของเวสต์แฮมเนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงของแทมมี่ด้วยคาดว่าเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดีลเนี้ยในอีกไม่ช้านะครับคือเวสต์แฮมอยากได้นักเตะก็อยากไป เหลือแค่การเจรจาค่าตัวครับซึ่งผมว่า40ล้านปอนด์น่ะเดวิดมอยส์เขาเคยให้สัมภาษณ์เองนะครับว่าเขาจ่ายไม่ไหวครับ เวสต์แฮมจ่ายไม่ไหวก็ต้องมาดูกันว่าเชลซีจะยอมลดค่าตัวให้กับเวสต์แฮมหรือเปล่าจะลดลงมาเหลือสัก30 35ไหมแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับผมว่าตอนนี้ทิศทางโอกาสย้ายสูงเพราะว่าแทมมี่สัญญาเหลือน้อยแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ถ้าขายสมมุติถ้าเกิดขายต่ำกว่า40ล้านปอนด์ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เชลซีพลาดคืออะไรใส่ออปชั่นซื้อกลับครับอย่าประมาทครับคือโอเคอยู่กับเราอาจจะยังไม่ได้ปังอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงแต่ถ้าเกิดปล่อยไปแล้วไปเล่นดีกับทีมอื่นขึ้นมาเราจะได้ไม่เสียดายเรายังพอมีออปชั่นซื้อกลับมาได้ตอนลูกากูเราปล่อยให้เอเวอร์ตันไปแต่เราพลาดไม่ได้ใส่ออปชั่นซื้อกลับครับ มันเลยทำให้พอจะไปซื้ออีกทีโอ้โหแมนยูได้ไป75ล้านปอนด์ทั้งที่เอเวอร์ตันซื้อจากเราไปประมาณ28นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเชลซีต้องการความรอบคอบมากที่สุดผมว่าควรใส่ออปชันนี้ไปอาจจะยอมลดให้เวสต์แฮมก็ได้อาจสัก30ล้านปอนด์แต่สมมติถ้าเล่นดีแล้วขอมีออปชั่นซื้อกลับนะสัก40สัก50ล้านแบบนี้ผมว่าก็ยังโอเคดีกว่าปล่อยไปแบบถูกๆแล้ว มาเกิดอาการเสียดายในภายหลังเดี๋ยวจะเกิดอาการเสียดายแบบลูกากูแบบเควินเดอบรอยแบบโมฮัมเหม็ดซาร่าลักษณะแบบนี้ครับผมไม่อยากให้เชลซีพลาดแบบนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับคือเราไม่รู้ครับว่าแทมมี่อนาคตจะเป็นยังไงอาจจะเก่งเปรี้ยงป้างก็ได้นะครับ จากเรื่องของแทมมี่ครับมาดูกันที่คูซูม่าครับอันนี้ก็มีข่าวครับจากสื่อน่าเชื่อถือเลยครับก็คือ RMC Sport RMC Sport อันนี้เป็น tier หนึ่งของฝรั่งเศสเลยนะครับเขาบอกว่าโชเซ่มูรินโญ่กุนซือของโรม่าอยากได้คูซูม่าไปร่วมทีมครับแต่อยากได้แบบยืมตัวมากกว่าทำให้เชลซีไม่ยินดีที่จะปล่อยออกไปถ้าเป็นเงื่อนไขยืมตัว มูรินโญ่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับซูม่านะครับเพราะเป็นคนปั้นมาเองที่เชลซีแต่เชลซีก็มีจุดยืนครับคือจะปล่อยก็ต่อเมื่อได้เงิน30ล้านยูโรเท่านั้นเชลซีไม่อยากเสียนักเตะไปฟรีๆ1ปี แล้วก็อยากได้เงินค่ายืมตัวมากระจึงเดียวสโมสรมองว่าถ้าจะปล่อยก็ต้องได้เงินค่าตัวหน่อยครับเพราะว่าเชลซีกำลังอยู่ในช่วงระดมทุนจากการขายนักเตะก่อนแล้วค่อยเอาไปซื้อแข้งใหม่ ที่ผ่านมามีข่าวต่อเนื่องครับว่าซูม่าอยากย้ายเพราะว่าในยุคของทูเคิล ได้ลงเล่นค่อนข้างจำกัดนะครับเล่นไปแค่13จาก30นัดตั้งแต่ทูเคิลเป็นกุนซือของเชลซีนะครับก็ ถ้าเลือกได้ผมไม่ได้อยากให้ปล่อยซูม่าครับผมยังมองว่าเก็บเขาไว้เป็น squad depth เป็นตัว rotation ผมว่ามีประโยชน์ครับเพราะว่าซูม่าเล่นลูกกลางอากาศดีมากจังหวะหม่งทำประตูหม่งป้องกันพวกนี้ดีแต่ซูม่ามีจุดอ่อนเรื่องของการใช้เท้าเล่นกับบอลเขาเลยเสียตัวจริงให้กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ไปที่ เข้าแผนของทูเคิลมากกว่าแต่เก็บไว้ผมว่ายังไงก็มีประโยชน์มากกว่าครับซึ่งผมไม่อยากให้ขายโดยส่วนตัวนะไม่อยากให้ขายแต่ถ้านักเตะอยากย้ายยืนกรานว่าผมอยากลงเล่นต่อเนื่องอันนี้ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกที ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็มีข่าวครับมีข่าวกับเวนเฮเนซี่ครับอันนี้ผมเคยเอามาลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจากไซมอนฟิลิปนี่แหละไซมอนฟิลิปเขาไปอ้างอิงมาจาก Daily Mail อีกทีหนึ่งแล้วก็วันนี้ BBC มาเองครับ BBC บอกว่าเวนเฮเนซี่กลายเป็น free agent แล้วครับหลังจากที่โดนพาเลสปล่อยตัวแล้วก็เป็นที่เข้าใจครับว่ากำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเช่นเชลซีเอยแอสตันวิลล่าเอยเชลซีต้องหานายด่านมือ3ครับเพราะว่าปล่อยนาวิลลี่กับบาเยโร่ไปแล้วส่วนปีเตอร์เช็คเนี่ยปีก่อนอาจจะลงทะเบียนช่วย standby แต่ผมว่าก็ให้เป็นแค่ standby ดีกว่าครับผมว่ายังไงก็ต้องหามือ3แบบจริงๆจังๆเข้ามาแทนใหม่นะครับก็ถ้าได้เวนเฮเนซี่มาก็แจ๋วครับคนนี้ฝีมือดีนะครับผมว่าเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับเวนเฮเนซี่แล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเยอะด้วยนะครับ จากเรื่องของผู้รักษาประตูครับไปดูกันที่จอร์จินโญ่ครับจอร์จินโญ่เมื่อวานนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันยูโร 2020 ประกาศทีมยอดเยี่ยมออกมาครับแล้วก็จอร์จินโญ่ติดทีมยอดเยี่ยมด้วยนะครับมาในแผน 4-3-3 นะฮะก็ตามนี้ครับผู้รักษาประตูดอนนารุมม่านะครับกองหลังมีวอลเกอร์โบนุชีแม็กควายสปีนาโซล่ากองกลางมีฮอยแบกจอร์จินโญ่เปดรีนะครับแล้วก็ตัวรุกมีเฟเดริโกคีเอซ่าลูกากูแล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงจอร์จินโญ่เนี่ยผลงานดีครับในยูโรที่ผ่านมานะครับเป็นนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์ทำ interception พวกนี้การตัดบอลพวกนี้มากสุดของยูโรรอบสุดท้ายตลอดกาลเลยครับ25 ครั้งลงเล่นรอบสุดท้ายครั้งเดียวทำไป25 ครั้งเนี่ยทำลายสถิติเก่าของมาร์คเซลเดอร์ซยี่ครับและเดอร์ซยี่ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ชื่นชมนะครับที่ทำลายสถิติของตัวเขาได้นะครับเกี่ยวกับจอร์จินโญ่ยังไม่จบครับโดนถามเรื่องบัลลงดอร์ด้วยครับจริงๆมันมี2บทสัมภาษณ์อันนึงเนี่ยโดนถามตอนที่แบบเพิ่งเป็นแชมป์เลยสดๆร้อนๆเลยบีอินไปถามจอร์จินโญ่ก็บอกว่าโอ้ยอย่าเพิ่งถามเลยไปคำถามอื่นต่อก่อนเถอะผมยังไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นผมอยากฉลองกับเพื่อนก่อน นะครับอันนี้คือโดนถามหลังจบยูโรเลยแต่มีอีกอันนึงครับของ ESPN Brazil อันนี้จอร์จินโญ่เหมือนกับเอ้ยเริ่มคุมสติได้เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเราก็อยู่เพื่อความฝันของเรานะแต่ผมก็ทราบดีว่ารางวัลนี้มันมีเกณฑ์ของมันอยู่ถ้ามันขึ้นอยู่กับทักษะความสามารถยังไงผมก็ไม่ใช่แข้งเจ๋งสุดของโลกอยู่แล้วอะแต่ถ้าวัดจากว่าใครได้ถ้วยรางวัลมากกว่าก็ไม่มีใครได้แชมป์เมเจอร์เท่ากับผมในปีนี้เหมือนกันเอาเด้ มันขึ้นอยู่กับเกณฑ์ในการให้คะแนนว่าเลือกนักเตะที่ดีที่สุดของปีนั้น หรือใครได้แชมป์มากกว่ากัน ถ้าเอาผมไปเปรียบเทียบกับเมสซี่โรนัลโดเนย์มาร์ผมเทียบไม่ได้หรอก แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์การให้คะแนนนั่นแหละ คือลึกๆ ถ้าพูดแบบนี้ก็คือไม่ได้หวังอะไรครับ แต่ผมว่าจอร์จินโญ่ก็แบบมองว่าเฮ้ยผมก็แบบได้แชมป์เมเจอร์2ใบนะ ผมว่าผมก็แบบอารมณ์แบบ เท่าที่ดูจากเรตติ้งดูจากบอลรับพนันถูกกฎหมายจอร์จินโญ่ไม่ใช่ top five ตัวเต็ง นะครับ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเต็ง 8 ผมว่าจอร์จินโญ่เขาก็พูดแบบแฟร์ๆนะครับว่าถ้าเกิดคุณวัดผลงานส่วนตัวก็อาจจะเป็นพวกเมสซี่แบบนี้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดงัดจากแชมป์นะโอ้โหเขาก็เป็นแชมป์ UCL กับแชมป์ยูโรนะครับเขาก็ถ้าเกิดวัดที่แชมป์เขาก็ มีส่วนดีในปีที่ผ่านมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูกันต่อไป ผมแสดงความเห็นไปแล้วนะครับว่าได้ค่อนข้างยากครับ ผมว่าเมสซี่เต็งหนึ่งครับตอนนี้ครับ แล้วก็ทุกสำนักให้เมสซี่หมดแล้วครับแซงเลวานดอฟสกี้ไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่า ได้แชมป์โคปาแล้วก็สถิติส่วนตัวเมสซี่โคตรโหดครับปีที่ผ่านมา แต่จอร์จินโญ่กับกองเต้ติด top 10 ผมก็ดีใจแล้วนะครับ สู้ๆนะครับให้กำลังใจนักเตะทุกคนนะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับชุดเครื่องนอนคุณภาพ Loftysoft นะครับแล้วก็พิเศษสำหรับแฟนเชลซีเลยนะครับนะใส่โค้ดส่วนลดเนี้ยลด 10%นะครับป้องกันไรฝุ่นด้วยเหมาะสำหรับสายสุขภาพมากๆ แล้วก็ครีมแซนด์วิชไส้แตกนะครับมี 2 ไส้นะครับ2สูตรนะครับสูตรโบราณจะหวานหน่อยแล้วก็สูตรต้นตำรับหวานปกตินะครับขายดีมากๆ ทักไปสั่งซื้อบอกว่าจากช่อง Petr Boat ส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็อีกหนึ่งสปอนเซอร์ที่อยู่มาเป็นปีแล้วครับก็คือยาถ่าย 123 ครับแล้วก็ล่าสุดเขาเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เข้ามา ก็คือสมุนไพรธรรมชาติสร้างภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสนะครับนี่ครับมีกระชายขาวมีถั่งเช่า ผลิตด้วยสมุนไพร 100% ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย